สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้เรียนศิลปะกับครู Nonthagorn ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องวิธีการปั้นการขดเป็นรูป เนื้อหาอยู่ในหนังสือทัศนศิลป์หน้าที่ สิบเจ็ด ครับ การขดดินน้ำมันเป็นรูปนั้น ก่อนอื่นต้องพยายามนึกภาพที่ตั้งใจจะขดให้ได้ก่อน แล้วใช้มือคลึงดินน้ำมันเป็นเส้นยาวให้มีความหนาสม่ำเสมอกัน จากนั้นจึงนำมาขดเป็นรูปร่างที่ต้องการ สำหรับวันนี้เป็นการปั้นดินน้ำมัน การขดเป็นรูป ดินน้ำมันมีคุณสมบัติที่ดีคือ หนืด เหนียว ไม่แข็งตัว ปั้นง่ายไม่ติดมือ สามารถนวดผสมกันเป็นสีใหม่ได้ตามหลักทฤษฎีสี ต่อไปครูมีการสาธิตวิธีการปั้นการขดเป็นรูปให้นักเรียนได้รับชมครับ หนึ่ง ออกแบบภาพที่ต้องการปั้น แล้วร่างภาพที่คิดออกแบบลงบนกระดาษ โดยกำหนดขนาดของภาพร่างให้มีความเหมาะสมกับชิ้นงานที่ต้องการ สอง นำดินน้ำมันมานวด คลึง ให้เป็นเส้นยาว ให้มีความหนาสม่ำเสมอกัน สาม นำดินน้ำมันที่นวดเรียบร้อยแล้วมาขดให้เป็นรูปร่างตามภาพร่างที่เราร่างไว้ สี่ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของชิ้นงาน ถ้าพบความบกพร่องก็ปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาเรื่องวิธีการปั้นการขดเป็นรูป ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจในเนื้อหา และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์งานปั้นให้เกิดความสวยงามครับ การบ้าน โจทย์ วิธีการปั้นการขดเป็นรูปธรรมชาติ ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันโดยการขดเป็นรูปธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ แมลง ต้นไม้ ดอกไม้ เป็นต้น สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ